สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้มารีวิวเจ้ากาวซีโร่นะครับโอ้โห ดูเนี่ย <laughs> เขาห่อมาอย่างดีเลยนะครับ ก็เป็นไฟแคมปิ้งตัวหนึ่งที่ฮิตมากๆในหมู่มวลแคมปิ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนญี่ปุ่นคนเกาหลีก็ใช้นะครับกาวซีโร่ตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับชื่อเต็มๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะบอกก่อนนะครับผมได้มา 1,200 บาทพอดีผมได้โค้ดส่งฟรีพอดีก็เลยจัดมานะครับจริงๆเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึงฮิตกันจัง นะครับแต่ก่อน ก็มีคำถามนะคุณผู้ชมว่าตัวมันเล็กแค่นี้ทำไมมันฮิตกันจังวะอะไรประมาณนี้ทีนี้ก็ลองไปศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมเขาฮิตกันจังวะไอ้กาวซีโร่ตัวนี้นะครับ พอศึกษาปรากฏว่าอ๋อมันก็เหมือนเป็น อุปกรณ์ตกแต่งเต็นท์ตัวหนึ่งนะครับเพราะว่าเจ้ากาวซีโร่ตัวนี้นะครับ มันมีของเล่นเยอะมากครับคุณผู้ชมเป็นแฉ่งบ้างเป็นนู่นเป็นนี่เป็นตัวประดับตกแต่งเจ้ากาวซีโร่ตัวนี้ให้มันดูดีขึ้น นะครับผมเห็นบางเจ้าขายนะเป็นแฉ่งหนังแล้วก็มีหุ้มด้านล่างขายอยู่ 800-900 อะไรแบบนี้ก็มีนะครับเป็นตะเกียงเป็นเชิงเทียนอะไรก็มีนะก็เลยรู้ว่าอ๋อไอตัวนี้เนี่ยที่มันดังเนี่ยนะครับโอเคประสิทธิภาพมันดีแหละนะครับไม่เถียงหรอกนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งก็คือของเล่นมันเยอะครับอุปกรณ์ตกแต่งของเจ้ากาวซีโร่ตัวนี้มันเยอะ นะครับเขาก็เลยนิยมเล่นกันเหมือนเป็นของตกแต่งชนิดหนึ่งนะครับในเต็นท์นั่นเองนะครับเขาก็เลยฮิตกัน อะไรประมาณนี้เนาะโอเคทีนี้ทำไมมันฮิตกันจังผมก็เลยซื้อมาลองซะเลยนะครับให้มันรู้ไปเราจะได้รู้ว่าประสิทธิภาพมันดีเหมือนที่เขานิยมกันหรือเปล่าบอกก่อนว่านะครับเจ้ากาวซีโร่ตัวนี้ กว่าจะหาราคา 1,200 ได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีพ่อค้าหัวใสเหมาไปขายต่อนะครับ 1,800 1,900 นะฮะทำให้ของขาดตลาดอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะประมาณ 5-6 เดือนเลยนะครับของขาดตลาดนะแต่ตอนนี้ของมีแล้วนะครับ 1,200 บาทที่ผมได้มาโอเคมาลองดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมนะครับผมซื้อจาก Shopee นะ พิมพ์เลยกาวซีโร่นะครับเนี่ยข้อความด้านล่างนะครับผมร้านไหนขายก็ร้านนั้นเนาะเพราะว่า มีหลายร้านที่ขายนะครับผมโอเคผมแกะออกมา ปึ๊บนะครับ กล่องก็จะเป็น สีเขียวด้านข้าง นะครับผม ตัวนี้ แบบนี้เนาะ USB rechargeable นะครับ runtime 170 ชั่วโมงนะครับ ในความสว่างต่ำสุดจะ runtime ได้ 170 ชั่วโมง กันน้ำระดับ IPX6 นะฮะก็ฝนลินนะ ฝนลินละอองฝนก็สามารถกันได้แต่ว่าจุ่มไม่ได้นะครับนี่คือตัวผลิตภัณฑ์หน้าตามันก็จะประมาณนี้ นะครับผมก็ไม่น่ามีอะไร ความสว่างที่เขาบอกมาคือ150ลูเมนนะครับถ้าเป็นโหมดไฟฉาย จะอยู่ที่120ลูเมนนะครับผมแล้วก็ USB recharge นะครับสามารถเสียบ USB ชาร์จได้เลยเนาะโอเคครับผม ลองแกะกันครับ ตัวเล็กๆแบบนี้พันกว่าบาท ตัวเล็กๆแค่นี้พันกว่าบาท บางคนบอกคุ้ม บางคนก็บอกไม่คุ้มนะครับสำหรับมือใหม่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่เพราะว่ามันแพงครับผมคุณเอาตังค์ไปซื้ออย่างอื่นก่อนดีกว่าไอ้พวกไฟแบบนี้นะครับ100 กว่าบาทมันก็มีครับผมไม่ต้องซื้อถึงพันกว่าบาทนะครับผมอันนี้พูดกันตรงๆนะครับเพราะว่าไม่อยากให้มาเสียตังค์เยอะแยะมากมายกับอุปกรณ์ไฟ แต่ว่าท่านใดชอบนะครับพันกว่าบาทอยากซื้อก็ตามสบายครับเงินของคุณนะครับผมมองว่าสินค้าเนี่ยจะถูกจะแพงนะครับผมอยู่ที่คุณยินดีจ่ายหรือเปล่านะครับถ้าคุณยินดีจ่ายมันก็ไม่แพงครับผมถ้าคุณไม่ยินดีจ่ายมันก็แพงง่ายๆเลยแค่นี้ basic basic เนาะก็หาเรื่องติไปเรื่อยนะครับถ้าไม่ยินดีจ่ายนะ ก็จะมีแค่นี้นะครับเอาแกะออกมาก่อน นี่ครับ 1,200 บาทคุณได้แค่นี้ <laughs> ได้แค่นี้จริงๆนะครับ มีน้ำหนักนะค่อนข้างมีน้ำหนักแล้วก็งานประกอบดูดีเลยทีเดียวนะครับ ดูดีเลยทีเดียวแน่นหนา ไม่รู้สึกว่าก้องแก๊งนะครับนี่ฮะ นะ แล้วตรงนี้เขาจะเขียนว่า Demo Mode นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับลองกดดูนะครับทั้งหมดเนี่ยจะสั่งการด้วยปุ่มเดียวกดดูอันนี้ไฟฉาย นะครับด้านล่างก็เป็นไฟ โอ้โหสว่างอยู่นะเนี่ย ผมมองไม่ได้เลย โอ้สว่างครับสว่างอันนี้คือ Demo Mode นะครับ Demo Mode เมื่อกี้อีกครั้งหนึ่ง ไฟฉาย นะครับ ไฟมันจะมีสีดวงนะครับ มีติดสีดวง แล้วก็มีติด2ดวงแล้วก็ดับ2ดวงนะครับไม่ใช่แสงขาวนะแต่เป็นแสงอมเหลือง นะครับแต่ไม่เหลืองจ๋านะไม่เหลืองจ๋านะครับก็จะมีความอมขาวๆสักหน่อยนะครับผมมาดูตัวผลิตภัณฑ์ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นที่ห้อยเนาะ ที่ห้อยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปุ่มเดียวนะครับสั่งการได้ทุกอย่างนะตัวนี้จะมีเม็ด LED 1 เม็ดนะครับทำเป็นไฟฉายได้เนี่ยเวลาเราจับเนาะมันก็จะเป็นไฟฉายส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็น LED มีอยู่4เม็ดพร้อมกับพลาสติกที่เป็นฝ้าแบบนี้นะครับ นะฮะส่วนลำตัวตรงนี้ก็จะเป็นแบตนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบตเนาะ ก็ไม่สามารถเปลี่ยนแบตได้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแบตได้ ตามสเปค 2,600 มิลลิแอม ผมไม่รู้ว่าคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่านะครับนี่ฮะ 2,600 มิลลิแอมตรงนี้ก็จะเป็น USB สามารถชาร์จได้ตรงนี้นะครับ เห็นไหม นี่ฮะ นี่ นะครับโอ้ผมว่าใช้งานง่ายนะ ใช้งานง่ายเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟบอกสถานะนะฮะมีอยู่4ดวงเนาะก็น่าจะ175 50แล้วก็น่าจะ 25% นะครับเวลากดมันก็จะบอก ประมาณนี้นะเห็นไหมเป็นสีน้ำเงินนะครับผม ตอนนี้ก็ยังเต็มอยู่ อย่างที่บอกนะครับตอนนี้มันอยู่ในสถานะ Demo Mode อยู่นะครับผมถ้าอยากจะออกจากสถานะ Demo Mode ก็คือ เอา USB นะครับ ไปเสียบ กับ Power Bank เสียบครั้งหนึ่งนะครับก็สามารถใช้โหมดปกติได้แล้วนะ เรียบร้อยครับผม นี่ฮะตอนนี้กำลังชาร์จอยู่สถานะมันก็จะขึ้นแบบนี้เห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมเสร็จแล้วผมจะถอดออก ฟึบ นะครับมันก็ออกจากสถานะ demo mode เรียบร้อย ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะ นี่ฮะ นี่ เห็นไหม เรียบร้อยครับผม1เป็นไฟฉาย กด1ครั้งเป็นไฟฉาย กดอีก1ครั้งก็จะเป็นไฟติดพร้อมกันทั้ง4ดวง นะครับกดอีกครั้งหนึ่งไฟมันจะดับ2ดวงนะครับแล้วก็มันจะติดแค่2ดวง นะฮะ ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบมีแค่นี้ครับ1 2 3แล้วก็ปิดปึ๊บเรียบร้อยครับผม เสร็จแล้ววิธีการ dim ไฟเพิ่มแสงลดแสงทำยังไงนะครับ โอเค อันนี้คือโหมดสว่างสุดนะครับถ้าคุณจะ dim ไฟลงคุณก็แค่กดปุ่มแช่ครับมีปุ่มเดียวนะครับกดแช่ไว้มันก็จะ dim ไฟลงเรื่อยๆนะครับฟึบดูนะฮะฟึบ นี่ฮะ อันนี้คือ สว่างน้อยที่สุดนะครับผม ถ้าจะเพิ่มคุณก็กดแช่ไว้นะครับ อยากได้แค่ไหนก็ปล่อยก็ได้นะครับเห็นไหม อยากได้สว่างแค่ไหนก็ปล่อยก็ได้นะครับผมนี่ อันนี้คือสว่างสุดเรียบร้อยครับผมนี่ ถ้าสว่างเกินไปเหมือนเดิมครับกดปุ่มเดิม ฟืบ พอใจแล้วประมาณนี้นะครับ ไม่อยากได้สว่างต่ำกว่านี้ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผม นี่ประมาณนี้เนาะจริงๆก็ไม่มีอะไรเนาะแค่กดปุ่มเดียวก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ เป็นมิตรกับผู้ใช้มากนะใช้งานง่ายนะครับผม นี่ฮะ อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมในสเปคเขาบอกว่า runtime ได้170ชั่วโมงใช่ไหมครับในโหมด low ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเท่าที่ผมไปดูคนอื่นนะครับใช้งานนะเขาบอกว่า เปิดสุดแบบนี้นะครับอยู่ได้ประมาณ8ชั่วโมงเลยนะ8ชั่วโมงเลยนะกว่าแบตจะหมด นะครับซึ่งผมมองว่าโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยชาร์จวันต่อวันยังสบายๆเลยนะครับผมอันนี้ฟังจากคนอื่นเขาใช้มานะครับเพราะว่าส่วนตัวผมเองผมก็เพิ่งเอามารีวิวเนาะผมยังไม่ได้ใช้จริงช่วงเวลา runtime เนี่ยเราอาจจะคลาดเคลื่อนเราอาจจะไม่รู้ก็ได้แต่ว่าเท่าที่ผมไปฟังคนอื่นนะครับสว่างสุดอยู่ได้8ชั่วโมงซึ่งผมก็มองว่าเอ้ยเหลือๆนะเหลือๆนะครับชาร์จวันต่อวันสบายๆเลยทีเดียวครับผมทีนี้เรามาลองดูว่าแสงมันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมปิดไฟในห้องมืดๆเนาะแล้วก็เปิดไฟตัวนี้ตัวเดียวนะครับมาดูกันว่าความสว่างมันจะเป็นยังไงนะครับทีนี้เรามาลองดูโหมดแรกเป็นโหมดไฟฉายนะครับผมลองดู โอ้โหเหลือๆเหลือๆครับ นี่คือโหมดไฟฉายนะครับผม โอ้โหโหมดไฟฉายทำไมมันสว่างอย่างนี้วะ <laughs> อันนี้ LED แค่หลอดเดียวนะ แสดงว่า LED เขาคุณภาพดีนะครับ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะ เป็นสีเหลืองนวลด้วยนะครับผม ก็ดีนะผมว่า multifunction ดีนะครับ ใช้ แบบว่าทั้งเป็นตะเกียงได้ทั้งเป็นไฟฉายได้ในกรณีที่คุณผู้หญิงเนาะอยากจะส่องทางนะครับ ไปเข้าห้องน้ำ เวลาไปแคมปิ้งกางเต็นท์นะครับผม โอเคเลยทีเดียวทีนี้ โหมดที่2เป็นโหมดตะเกียงนะครับ เป็นโหมดตะเกียงแล้วผมก็ให้ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม เหลือๆกางเต็นท์สบายๆนะครับผม ผมว่าถ้าจะให้ดีนะซื้ออีกสัก2ตัวนะผมว่า เอาอยู่ทั้งแคมป์นะครับเอาอยู่ทั้งแคมป์นะ ผมลอง dim ไฟลงนะครับลอง dim ไฟลงนะ ฟึบ นะครับ อันนี้คือ dim ไฟลงเรียบร้อยนะครับผม โอ้โหแทบไม่เห็นอะไรเลย <laughs> ถ้า dim ไฟลงผมเอาขึ้นแล้วกันนะครับเอาขึ้นปึ๊บ นะครับนี่คือสว่างสุดประมาณนี้นะครับผม โอ้ดีครับดีดีดีคุณผู้ชม ถือว่าเล็กพริกขี้หนูนะผมว่านะครับ ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าตัวเดียวสำหรับผมน่าจะไม่พอน่าจะต้องใช้อีกตัวหนึ่งนะครับ พอดีผมมีอีกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะ พอดีผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวเคมออยู่แล้วนี่ตัวนี้ นี่ฮะ ไฟเคมอผมนะครับใช้คู่กันแบบนี้โอ้โหสบายครับ มีไฟแค่2ตัวตัวนี้กับตัวนี้เหลือๆนะครับสำหรับแคมป์ นะ สบายสบายครับผม ก็ดีนะครับคุณผู้ชมสมราคากับที่จ่ายไปนะราคา 1,200 นะอ่ะไหนๆก็จะทดสอบแล้วนะครับตอนนี้6 โมงนะครับคุณผู้ชม ผมเอาสักเที่ยงแล้วกันนะครับผมจะเปิดเจ้ากาวซีโร่ค้างทิ้งไว้เลยนะครับเปิดระดับแสงสูงสุดนะ นี่นะครับ6 โมงผมขอสักเที่ยงนะครับถ้าเที่ยงเจ้ากาวซีโร่ยังไม่ดับสำหรับผมคือผ่านนะครับผมผมจะห้อยไว้ตรงนี้ นี่นะครับนี่นะเวลาเที่ยงแล้วนะครับผมเปิดตั้งแต่6 โมงนะ6 โมงเช้านะครับเที่ยงนะครับผ่านไป6 ชั่วโมงมาดูกันนะครับ เหลือแบตอยู่2 ขีดครับผม เฮ้ยถือว่าที่เขาบอกว่าเปิดได้8 ชั่วโมง9 ชั่วโมงนี้น่าจะเรื่องจริงนะผมว่าเนี่ย นะครับ แบตหายไปครึ่งหนึ่งอะ โห อึดว่ะ นะ อึดมาก อึดมากครับผม เดี๋ยวผมทดสอบความสว่างดูนะครับ ว่ามันจะ drop แสงหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวลองเปิดมืดๆดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือสภาพกาวซีโร่นะครับ หลังจากที่เปิดไปแล้ว 6 ชั่วโมงครับผม ก็ยังสว่างอยู่ดีครับคุณผู้ชม แสงไม่ drop เลย ไม่รู้สึกว่าแสงจะเบาลงเลยนะครับ ทั้งๆที่เปิดมา 6 ชั่วโมงแล้วนะ โอ้ ผมถือว่าโอเคนะครับ ดีครับ ดีดีดีนะ เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับ ยังเหลือ 2 ขีดเลย โอเค ถือว่าผ่านมากๆครับผม ปกติแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยเปิดแค่แบบว่า 3-4 ชั่วโมงก็เข้านอนแล้ว ถูกต้องไหมครับคุณผู้ชม ก็ส่วนมากเราจะเปิดแบบประมาณแบบว่า6โมงเย็นเนาะ 6โมงเย็นถึง4ทุ่มเราก็ปิดแล้วนะครับ ก็เปิดทิ้งไว้ประมาณ 4 ชั่วโมงต่อวันนะครับ เราก็เข้านอนแล้วนะ แต่อันนี้ผม test ให้ 6 ชั่วโมงเหลือ 2 ขีดอยู่เลยนะครับ โอ้ ถือว่าผ่านมากๆครับผม สุดยอด ถามว่าแพงไหมมันก็แพงนะครับ ไฟพันกว่าบาท แต่ว่าสิ่งที่ได้มางานประกอบดีนะครับ แล้วก็ไฟก็สวยเลยทีเดียว ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับคุณผู้ชมสำหรับคุณแล้วเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้ายินดีจ่ายมันก็คุ้มนะครับ ถ้าคุณไม่ยินดีจ่ายมันก็แพง แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ปิดปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย